โอ้ คนแรง มันหมุนอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เวียนหัวพอดีโอ้ เวียนหัวพอดี อันนี้เราก็อยู่ในช่องแม่จอมเองที่ถ่ายคลิปเลยนะครับ อันนี้เรามาพักร้อนกันนะ พักร้อนก็เปิดมาให้เวียนหัวเลยเนาะ พักร้อนก็เปลี่ยน ให้ว่าเวียนหัวหรือพักร้อน พักร้อนก็อย่างเงี้ยแหละ <coughs> นี่แหละ ชั้นสูงสุด ปีน นี่แหละ ชั้นที่ดีที่สุดแล้วฉันก็อยู่บนนี้แล้ว กูไม่ควรลงจริงกูไม่ควรลง ไม่ควรลงด้วยซ้ำโอเคกูกลับมาแล้ว ทำไมแม่งกูร่วงมาวะ โอ้ยแม่งโคตรสวยเลย ว้าว เดินไปนู่น การพักร้อน การพักร้อนฮะเนี่ยตึก ปีนขึ้นไปแล้วไปแกล้งเด็กไต่ลงมาจากฮักกี้วักกี้ เด็กไม่กรี๊ดเลยวะ แล้วแม่งก็มาโผล่ตรงนี้แหละอย่าง Backroom แล้วแม่งรู้สึกเหมือนร่วงไว้แล้วมันก็ถูกมา นี่แหละ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการถ่ายคลิป เนี่ยเด็กเล่นกันอยู่กระโดดต้องดัง กระโดดจัง โอ้ย นี่แหละ ก็ถ่ายสักประมาณไม่กี่รูป ม้า เด็กเล่น โยกได้ อันนี้ก็ คนข้างบ้าน นั่นเอง นี่คือทาง ติดอยู่ใน Backroom นั่นเหรอ ไม่ใช่ อย่างนี้แหละ นี่ก็คือดวงจันทร์นะ ดวงจันทร์
ดวงจันทร์สวยมาก
ดวงอาทิตย์ครึ่งซีก โคตรมัน ไม่รู้จะอยู่นี่ได้กี่นาทีกี่ชั่วโมง วันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่สุดนะ แต่แม่ก็เจ็บ ใช้เดือน ไปกันไปกันไปกัน โอ้ยโอ้ย นี่แหละ สิ่งที่ดีที่สุด วิ่งไปวิ่งมาเลยแหละ คอนเทนต์สมัยก่อน เคยทำมาก่อนนะ มาแล้ว บรรยากาศ นี่แหละบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศจันทร์อันแสน พระจันทร์อันใหญ่ มากๆ นี่แหละ ขากลับตอนกลางคืนแล้ว ตอนนี้ขากลับแล้ว นี่คือโลกน้ำแข็งสถานีไทยแลนด์นั่นเอง ดวงจันทร์นี่เห็นรอยเลยเห็นลาย โคตรจะเล็ก ตอนนี้เรากำลังอันนี้อยู่ อันนี้โกคาร์ทต้องเสียตังค์จะเล่นได้ นี่แหละ สถานที่นี้แหละ ถ้ามีโอกาสถ้ามีตั๋วใหม่ ฉันจะกลับมา ที่นี่อีกแน่แน่ ตอนจบนะ และเราก็มาตอนนี้กำลังกลับ แล้วนี่มืออยู่นี่แล้ว มืออยู่นี่ นี่คือตอนขากลับ ถ่ายสุดได้แค่16 นาที เดี๋ยวถ่ายได้นานๆหน่อย ก็ให้เงียบไปก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็ ไว้ทีหลังด้วยกัน นี่แหละมืดมากมาก ที่นี่มันมืด แต่ฉันมองเห็นในที่มืดนั่นแหละ
มันก็ปิดถนนแอร์ข้างหลังนี่
นี่แหละเสือ
มันจ้าซะเหลือเกิน
สว่างจ้า
จ้าซะเหลือเกิ
งานวัดน่าจะ
น มันจ้าซะเหลือเกิ
และนี่ก็คือ จบคลิปนี้
น
รู้ว่ามันเป็นสีส้ม
โอเค ระหว่างนี้ก็ชมไปเลย ชมวิวการกลับบ้าน อันนี้ถ่ายดูตอนไปพักร้อนแล้วกันนะ เตรียมตัวดูคลิปให้สบายใจ เดี๋ยวพอตัดจบคลิปนี้แล้วก็พอแล้วนะ อีกแค่2 นาที ก็พอแล้ว โอเค วิวที่ควรคนควรเห็น 2 นาทีและอีก1 นาที
เมื่อชีวิตสวยงาม ขอให้มีน้ำตา หยดมารดใจ ต่อให้ความโชคร้ายพันครั้งมาเยี่ยมยาม ต่อให้มีปัญหาร้อยปัญหามาถึงสั่ง สู่อันใดก็ตามลูกสิบ่ยอมแพ้ แม่อย่าเป็นห่วงลูก
ไลฟ์สดยังไม่ได้นะ ขอเตือนไว้ก่อน ใครที่มาดูคลิปนี้ ขอเตือนไว้ก่อนว่าไลฟ์สดไม่ได้ ถ้าผู้ติดตามไม่ถึง ไม่รู้ว่า ควรจะเป็นวีทูเบอร์หรือเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่ควรปิดหน้า บอกพิมพ์บอกด้วย เดี๋ยวไปอ่านนะ 3 นาที 9 แล้ว พอเตือนไว้ก่อนว่าไลฟ์สดไม่ได้ เข้าใจไหม ไลฟ์สดยังไม่ได้ถ้าผู้ติดตามยังไม่ถึง 100,000จำไม่ได้แล้ว จำได้ว่าแสนกว่าหรือหมื่นนะ จบแล้ว จบกัน บ๊ายบายนะทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยน่าสนุก แต่ขอให้ดูให้สนุกพอ ตอนนี้เรากลับกันแล้ว พักร้อนนะ เสาร์อาทิตย์มีโอกาสที่ผมจะลงคลิปนะ เสาร์อาทิตย์ ที่เหลือไม่มีโอกาส แค่ ที่เหลือมีโอกาสแค่ 1% ที่ผมจะกลับมาลงคลิป ในทุกวัน ของ วัน ว่าง และเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ มีโอกาสมากกว่าที่ผมจะกลับมาลงคลิป ก็แค่นี้แหละ บายบายนะทุกคน
そうさ、神のままに、当然のままに、もっともっと自分を愛せるよ。鏡を見てごらんよ、もうわかるでしょ。みんなを照らす光が。